ไงฝ้าย ต้นมาทำไมอ่ะจีบฝ้ายเหรอ
เปล่าหรอกทำไมเหรอ
รำคาญมาคนหนึ่งละ
แล้วสำคัญใครอ่ะ
เจอใครล่ะอ้าวนั่นไงมาพอดีเลย
อ๋อในแว่นน่ะเอง
รัฐ ไม่ทราบว่าเออหนังสือที่ผมตามหาอยู่อะอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อะไรอ่ะหนังสืออะไร
อย่าอย่าอย่าดูผมสิครับ
อืม ที่นี่ไม่ใช่เวลามาพูดเล่นนะจะเอาอะไร
หนังสือครับหนังสือ
หนังสืออะไร
เออวิธีวิธี <laughs> จีบผู้หญิงให้ได้ผลไงครับ
อะไรนะ ไอ้แบบนี้มันแซวกันนี่หว่า
เปล่าน่าแล้วกัน ทำไมมาหาความเอาดื้อๆล่ะ
ก็นายแซวว่าฉันจีบผู้หญิงนายหาว่าฉันเป็นทอมเหรอเอาไงกัน
ไม่เอาหรอกหน้าไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ เดี๋ยวไม่แจกหมากทั้งทลายเลย
พอแล้วพอแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
คนบ้า อยู่ดีๆมาแซวกันได้มันน่าอาจที่เละ
รัฐเขาไม่ได้แซวหรอก
ก็พูดเนี้ยมีเหรอไม่แซว มันแซวอะเห็นมาก
แต่เราว่าเขาไม่ได้แซวนายหรอกนะรัฐจริงๆนะเขาจะจีบนายอ่ะ
จีบ จีบเราอะเหรอ
เออก็ใช่อ่ะสิ
ทำไมจะมาจีบเราอ่ะ
เอ้าผู้ชายนะรัฐเขาเห็นผู้หญิงสวยที่ไหนใครเขาก็อยากจีบเท่านั้นล่ะจะไปดีกว่า
เห็นผู้หญิงสวยที่ไหนใครก็อยากจีบ เฮ้ยแล้วกูสวยเหรอวะเนี่ยกูสวยเหรอ
บ่นอะไรอะรัฐ
เฮ้ยดาไหว้เหรอวะ เราสวยเหรอวะ
อ้าวทำไมล่ะเรื่องอะไรมาถาม
เราสวยใช่ไหมดาใช่ไหม
โถ่เอ้ยรัฐนายเคร่งเครียดดูหนังสือมากไปแล้วนายถึงได้เพ้ออย่างนี้ระงับอกระงับใจไว้มั่งสิ
ข้าไม่บ้านะโว้ยแล้วกัน
โหนั่นอ้อยอยู่คนเดียว กำลังแหงนคอตั้งบ่าดูหนังสือที่ชั้นนั่น โอกาสดีจะได้จีบมั่ง ไอ้แว่นก็จีบยายรัต ไอ้เด่นกับไอ้ต้น กำลังคู่สเปโตจ้ากันอยู่ เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครจะหลบฉาก เฮ้ยนายไอ้เด่นหลบแล้ว มันหล่อสำหรับชาตินู้นบ่ายๆ จะสู้อะไรเจ้าต้นได้ <laughs> เพียง นะโมเสน่หา ธัมโมถูกตาเพียงเพียง <coughs> อ้อย ทำอะไรน่ะ
ยืนนะสิ
เออก็รู้ว่ายืนดูดาวเหรอ
บ้าสิเขาจะหนังสือบนนั้นแต่มันสูงจัง
อ้าวแล้วก็ไม่บอกมาหยิบให้เอง เอาบันไดนี่ไงปีน
เรารู้ว่าต้องปีนแต่เรานุ่งกระโปรงนี่
อ่าผมปีนหยิบให้เอง อ่าเล่มไหนล่ะ
วรรณคดีไทยสมัยรห้าน่ะ
วรรณคดีไทยสมัยสมัย
สมัยรห้า
อ้าวไหนอยู่ไหนล่ะ
เล่มสีฟ้าที่อยู่ชั้นบนขึ้นไปเนี่ย
ก็มันฟ้าไปหมดนี่
ชั้นบนชั้นบนขึ้นไปอีก
เดี๋ยวนะจะต้องปีนขึ้นไปอีก
ได้ไหม
อ๋อได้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 แล้วได้แล้ว
เห็นไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมา
เอาอะไรอีกล่ะเอาเล่มไหน
เอาบทวิเคราะห์วรรณคดีอังกฤษอีกเล่มด้วย
ไหนล่ะเห็นมีแต่ของพม่า
นั่นไงนั่นไง
โอ้อย่าดึงขนหน้าแข้งเดี๋ยวตกมันเจ็บ
ก็ไม่มองที่ฉันชี้นี่นะนั่นนั่นนั่น
อืมจะจะจะเคลียร์ขาที่โอ้จะขีอืม
ถ้าเป็นคนบ้าจี้ไปได้เห็นหรือยังล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<coughs> เต้นอะไรกันนะ ขอเล่นหนึ่งคนได้มาให้จีเอลด้วยอ่ะ
กูไม่ได้เล่นเว้ยกูหยิบหนังสือให้เขา
เอ๊ะแปลกนี่หว่า
แปลกยังไงก็หยิบหนังสือมันแปลกตรงไหนวะ
ใช่ชาติเขามีน้ำใจหยิบหนังสือให้ฉันเอง
ชาติหยิบให้อ้อย แล้วทำไมชาติไม่หยิบให้ห้าวมังอ่ะ
นั่นสิทำไม ทำไมแล้วมันเป็นยังไง คนมีน้ำใจหยิบหนังสือให้คนอื่นอ่านน่ะมันผิดตรงไหน
ไม่ผิดไม่ผิด ใครบอกว่าผิดน่ะ แต่ว่าทำไมต้องหยิบให้อ้อยคนเดียวอ่ะ
ใครบอกว่าคนเดียวคนอื่นขอแรงก็หยิบให้คนเรามีน้ำใจสักอย่างก็หยิบให้ทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ
หยิบให้เรา
หยิบให้หน่อยดิ
หยิบให้เรามั่งได้ไหม
จริงหรือเปล่านะ
เราด้วยเราด้วยหน่อยเราเทเท
หยิบให้เราบ้าง
อะไรอะไรก็หยิบมาภาษาอังกฤษก็หยิบมา
ไอ้ยานี่มันอะไรกันนักหนามากนักเราก็ไม่ต้องท่องสิ ไม่เอาเว้ยใครอยากอ่านอะไรก็หยิบเอาเองกูลงละ
ต้น เฝ้าหน้าร้านไว้นะ แม่จะเข้าไปดูเด็กเขาโขลกน้ำพริกในครัว
จิ๋มแล้วแม่
มันไปซื้อของเดี๋ยวก็มา จะไปไหนก็รอมันมาเปลี่ยนก่อนนะ
จ้ะแม่
ต้น ต้น ไอ้ต้น
อืมใครมาเรียกวะ ใคร
ต้น ไอ้ต้น ต้น
อ๋อไอ้โต
มานี่เดี๋ยวเร็ว เร็วเร็วเข้ามานี่
อะไรของมันวะ อะไรโตหึ
เนี่ยไอ้ต้นมึงต้องช่วยกูนะ กูกูกูกำลังมีเรื่องเดือดร้อนว่ะไอ้ต้น
เรื่องอะไรวะ
กูมีแฟนว่ะ
อะไรนะ เอ็งมีแฟน
เออ
<laughs>
จริงกูมีแฟนอ่ะ
นี่น่ะเหรอ <laughs> เรื่องเดือดร้อนของมึงก็ไหนมึงแอนตี้ผู้หญิงนักหนาไงเอ็งว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่รบไงฮะ
เวลามันเปลี่ยนจิตใจก็ถูกเปลี่ยนไปด้วย ปีมังกรทองก็ผ่านไปแล้วกูก็ต้องมีแฟนกันมั่งสิวะ
ก็ดีแล้วนี่ที่มีแฟน แล้วเดือดร้อนไงเอ็งทำเขาท้องเลยสิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่เอ็งอย่าเดาให้ข้าเล่าดีกว่านะ
เออเออเอาเล่าไป เล่าแต่เนื้อเนื้อนะอย่าเอาน้ำแล้วก็ราคาทุนด้วยอย่าบวกราคาคุย
อืม เออนะข้าไม่ใช่คนขี้โม้ข้าไม่จำเป็นน่ะ
เออเล่าไป
ฟังนะนี่ไว้ คือวันก่อนเนี่ยกูพบตุ้งติ้ง
ใครวะตุ้งติ้ง
ก็แฟนกูนี่แหละเขาชื่อคุณตุ้งติ้ง แล้วกูก็ไปมีเรื่องคือมันก็เดินกระแทกไหล่กูหรือกูกระแทกไหล่มันนี่แหละจำไม่ได้อะ มันเอาเรื่องให้ได้เลยเอาก็เอาสิว่า กูเคยหนีใครสักที่ไหน มันก็นัดอัดกับกูตัวต่อตัวตอนบ่ายสองโมงวันนี้ พอกูตกลงกับมันไปเรียบร้อย แฟนกูเสือกโทรมา นัดเจอกับกูสองโมงเหมือนกันบอกว่ามีธุระสำคัญเพราะนี่มันเป็นนัดครั้งแรก กูเลยไม่กล้าปฏิเสธว่ะ
อ้าว แล้วเองจะเอายังไงอ่ะ
ก็กูถึงมาขอความช่วยเหลือจากเองก่อนไง
จะให้กูทำไง
กูจะให้มึงเนี่ยไปหาคุณตุ้งติ้งก่อนบอกว่ากูติดธุระอาจไปช้าสักชั่วโมง
โอ้ยเวรเอ้ย
เออ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขารอเองเป็นชั่วโมงหรอก ยิ่งเป็นนัดแรกเขาต้องคิดว่ามึงเป็นคนคบไม่ได้
โอ้ยถึงขนาดคบไปได้เชียว
เออเขาก็ตัดเองไปเลยอ่ะ
ท่อนี่เอ็งอย่าขู่ข้าสิโว้ย
ไม่ได้ขู่นะ
อืม อ๋อ แล้วเอาไงดีวะฮะ
เดี๋ยวเว้ยคิดดูก่อน
คิดเร็วสิวะเร็วเข้า
นี่อย่าเร่งหน้าแล้วกัน
ใช่ใช่หัวไหนช่วยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
เอางี้เอางี้
เอาไง
ไอ้คนที่เองนัดไปอัดกับมันเนี่ยตัวโตแค่ไหนวะ
ไม่โตแล้วหรอกตัวเล็กแต่หน้าแก่วะ
นักเรียนหรือเปล่า
ไม่รู้
เอางี้นะ
เออ
เองไปหาแฟนเองตามนัดข้าจะไปอัดกับไอ้นั่นเอง
เฮ้ยเฮ้ยทำงั้นได้ไงเสียศักดิ์ศรีหมดสิว่าแบบนี้
เองเลือกเอานะว่าจะยอมเสียศักดิ์ศรีหรือว่าจะยอมเสียแฟน
นั่นสินะ นั่นสิ
ว่าแต่ไอ้นั่นตัวเล็กแน่นะ
แน่ เล็กขนาดมินิเลย mini flyweight มึงอัดได้สบายมากไอ้ต้นยอหออย่าห่วง
มันนัดต่อยกันในวัด คงไอ้หมอนั่นที่นั่งจ้องอยู่ที่ศาลา ตัวมันเล็กจริงๆว่ะ ตัวเล็กแต่หน้าแก่ คงใช่ ขอโทษ
อะไรเพ่
คุณนัดต่อยกับคนชื่อโตไว้หรือเปล่า หรือว่านั่งคอยใคร
คอยไอ้โต ทำไม
ฉันเป็นเพื่อนเขา
มันปอดแหกไม่กล้ามาสิใช่ไหม
เปล่าแต่เขาติดธุระสำคัญเลยส่งผมมาแทน
ส่งคุณมาแทน
ใช่ทำไม
ถึงไงกูก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ตัวมันผิดขนาดกันดีหว่า
เธอหน้าโตน่ะตัวโตกว่าฉันอีกนะคุณยังท้ามันอัดเลยนี่
ถึงงั้นก็เถอะ เออเดี๋ยวก่อนนะ เพ่เพ่เพ่
เรียกใคร
ลูกพี่ท่านดิ เพ่เพ่ เขาส่งตัวแทนมาที่มาชกแทนฉันได้แล้วไม่ผิดกติกาเราออกมาเถอะ
เฮ้ย คนหรือยักษ์วะ
ลูกน้องท่านชกแทน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอาไม่ได้จัดการเลยเพ่
เฮ้ยไม่เอานะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ทำอะไรฉันแล้ว
แม่ แม่คะแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่อยู่ไหนเอ่ย
ในครัวลูกกำลังเทอาหารปิ่นโตใส่จานจ้ะ
วันนี้มีอะไรกินเอ่ย
หลายอย่างอาหารเหนือ ยังจะรู้ใจว่าเราชอบ แม่ฝ้ายเห็นไหม เล่นเทนนิสทั้งวันน่ะตัวดำเป็นนิโกรไปแล้ว
<laughs> เวอร์ไปค่ะแม่เวอร์ไป ฝ้ายไม่เห็นตัวเองจะดำตรงไหน
ตัวเองดูตัวเองไม่ออกหรอกลูก
อื
อุ้ยดูสิ
มหอมเหงื่อแม่จัง
มีแต่เขาเหม็นเหงื่อ
<laughs> แต่แม่ของฝ้ายหอมเสมอค่ะ
อืมพอจ้ะพอพอพออย่ามาทำปากหวานโรแมนติกอยู่เลยไปอาบน้ำอาบท่าเถอะจะได้ลงมากินข้าว
ค่ะแม่เดี๋ยวฝ้ายมาจัดตัวเองนะคะ
ไม่ต้องจ้าแม่จัดเดี๋ยวก็เสร็จ
มีอะไรกินมั้งคะแม่
อาหารเหนือไงลูกครบชุดเลยจ้ะนี่น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล แคบหมูแล้วก็หมูเนื้อแดงทอดของโปรดของฝ้ายทุกอย่างเลยลูก เขามีข้าวเหนียวให้แล้วก็แม่ก็เลยไม่หุงข้าวเลย
ค่ะ เอแม่คะ
หืม
ร้านที่ส่งปิ่นโตเราเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ไม่ใช่ร้านริมถนนหรอกลูกเป็นบ้านจ้ะ แบบบ้านจัดสรรของเรานี่แหละ เขาเปิดข้างล่างเป็นร้านขายอาหารฝีมือดีคนติดกันออก
อยู่ในหมู่บ้านเราเหรอคะแม่
ไม่ใช่ หมู่บ้านถัดเราไปทางนู้นไง ที่เป็นสุดสายรถเมล์สีเขียวๆนะลูก
อ๋อ
ร้านเขาอยู่ในหมู่บ้านต้นต้นซอยอ่ะทำอาหารดีสะอาดด้วยคนซื้อแน่นมากโดยเฉพาะสาวๆชอบซื้อนัก
ผู้ชายขายเหรอคะสมัยนี้ผู้ชายย่างอาชีพผู้หญิงอยู่แล้ว
เจ้าของร้านผู้หญิงจ้ะแต่ว่าเขามีลูกชายยังเรียนหนังสืออยู่เลย พอเย็นลงกลับมาก็ช่วยแม่ตักอาหารขายจังหวะนั่นแหละสาวๆจะมาเข้าคิวซื้อจากพ่อหนุ่มคนนั้นกันทีเดียว
คงใช่แล้ว
อะไรจ๊ะฝ้าย
เออเปล่าค่ะแม่ไม่มีอะไรอ่ะ
พี่ลึกลูกคนนี้ พูดแบบแบบบอกว่าไม่มีอะไร
เล็ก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 น้อยเล็กเล็กเล็กมาเล็กมาเล็กมาโอ๊ย
哎呀，靠北ตกใจหมด哎呀，零食激送ของอ่ะว่ามังไม่ว่าไปหน่อยอ่ะหนู
หลีกก่อนนะแปะ
อ่า
เดี๋ยวฉันล้มข้าวขอหกหมด
แปลกๆไว้
อ๋อคุณต้นมาพอดีเลยคุณต้นคะคุณต้น
อะไรอ่ะฮะ
ว้ายคุณต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเองตาเถนที่ไหนเล่า
นั่นแหละค่ะเฮ้ยไปทำอะไรมาคะปากเจอตาเขียวหน้าช้ำต่อยกับใครมาเหรือคะ
อืมเปล่านะเปล่า
อะไรเปล่าคะดูสิปากบวมถึงแล้วสงสัยวันนี้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มมามั้ง
บ้า
ทำอะไรมาคะ
ก็ก็ก็ไปหัดสเก็ตอย่างแกละ
ไม่จริงหรอกค่ะตอนจิ๋มหัดก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้สักทีละคุณต้นเก่งกว่าจิ๋มทุกอย่างทำไมเละอย่างนี้ล่ะจิ๋มไม่เชื่อหรอก ต้องมีอัดกับใครมาแง่ล่ะ
แกไม่เชื่อก็อย่าเชื่อสิฉันจะไปทำอะไรมันก็เรื่องของฉันนี่นะข้อสำคัญแกไม่ต้องบอกแม่นะ
ตอนนี้คุณป้าไม่อยู่ค่ะ
อืมดีแล้วฉันกะว่าจะหลบหน้าสักสองสามวันพอถึงวันจันทร์แผลก็คงจะยุบ
แต่ถ้าคุณป้าเรียกหรือว่าถามหาแล้วคะ
บอกฉันไปค้างท่องหนังสือบ้านเพื่อนจวนสอบแล้วอยู่ที่นี่ไม่มีสมาธิ
แล้วจะไปบ้านใครนะคะ
ไม่ไปหรอกหน้าแหกงี้ไปได้ไงเล่าก็นอนอยู่บนบ้านนั่นแหละ แกย่องเอาอาหารไปส่งกันแล้วกันนะจิมนะ
คุณป้าก็จับได้เท่านั้นเองอ่ะ
ก็อย่าให้เห็นสิ แกขโมยของกินบ่อยๆแม่ยังจับไม่ได้เลย
แน่คุณต้น
เออเอาเถอะหน้าฉันรู้ก็แล้วกันแค่นี้แกทำให้ฉันไม่ได้เหรอฮะ
ได้สิคะได้ค่ะได้ค่ะได้แน่ๆเลย
ว่าแต่แกนึกไงถึงได้หัดเล่นสเก็ต
อือหือไม่ได้เล่นนะคะสเก็ตส่งของไงคะ
อ้าวทำไมต้องทำอย่างนี้อะฮะ
อ้าวเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทไงคะ
บริษัทอะไร
ก็ข้าวแกงจำกัดไงคะคุณป้าเป็นคนออกทุนให้หนูไปหัดค่ะตอนนี้บริการได้รวดเร็วทันใจลูกค้าไม่มีบ่นคุณต้นไปเฝ้าหน้าร้านเถอะตอนนี้คุณป้าไม่อยู่ไปตลาดจิ๋มจะเลยไปเก็บจานบ้านนู้นก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวก็ไปซอยนู้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวใครมาซื้อของเห็นหน้าฉันน่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีอาหารวางไม่มีใครมาซื้อหรอกค่ะเขารู้
แล้วเดี๋ยวแม่มาแล้ว
ก็ไปเห็นสามล้อเครื่องจอดพลืดคุณต้นก็หลบแวบขึ้นมาข้างบนเลยค่ะนะคะเดี๋ยวจิ๋มมานะคะนะคะ
อย่าช้านะ
ค่ะ โอ๊ย
ไม่ล่ะไม่ล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอได้จอหวอล็อกเดี๋ยวเถอะ
จิ๋มรังแกไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง เพราะว่าฉันรักเธอจากละครสยามแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง